สวัสดีครับผมอาจารย์ฟง Bangkok Wing Chun เวลาเจอคนที่มัน ติดน้ำกระท่อมเอยยาบ้าเอยยาอีอะไรยาอะไรที่สมัยนี้ ออกสื่อกันเยอะแยะไปหมดแล้วข้างนอกระบาดเยอะแยะมาก ถามว่าถ้าในกรณีมีคนคนหนึ่งเขาติดยาบ้าหรืออารมณ์ที่มันแบบคุมสติไม่ได้แล้วคว้ามีดเข้ามาฟันเราจะทำยังไงดี จำไว้ข้อหนึ่งว่าในโลกนี้ไม่มีฮีโร่นะครับอย่าใช้มือถึงแม้เราเป็นมวยหรือเป็นอะไรก็ตามอย่าใช้มือไปรับไปต่อสู้เขาเขามีอาวุธเราควรจะหาอาวุธสักอย่างหนึ่งใกล้ตัวเราอย่างเช่นถ้าเราเป็นร้านขายของแน่นอนเราต้องมีตะหลิวก็เป็นอาวุธนะไม้กวาดก็เป็นอาวุธทุกอย่างเป็นอาวุธยิ่งถ้าเป็นไม้ยิ่งดีเลยครับ ไม้ท่อนหนึ่งเลยนะฮะ แข็งแกร่งนะฮะ ไม้ยาวยิ่งได้เปรียบโอเค วันนี้ผมแสดงผมคงไม่ใช้ไม้เพราะมันอันตรายก็เอาไอ้นี่มาแทนไม้นะฮะสมมติว่าไอ้นี่คือไม้หรืออาวุธสักอย่างหนึ่งเรารีบคว้าขึ้นมา คนติดยาบ้าเนี่ยเวลาฟันเขาจะไม่ไม่มี ไม่มีอ่าลีลาการฟันที่เขาเรียนเรียนมาเขาจะฟันแบบโดยทั่วไปจากง้างดาบแล้วก็ฟันหรือไม่ก็ฟันเข้ามาเลยโดยทั่วไปเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะสิ่งที่เราต้องจำไว้ว่าถ้าศัตรูมีมีดไม่ว่ามีดสั้นมีดยาวเราอย่าไปเล่นหัวเล่นตัวเล่นขา เราต้องดูที่อาวุธมือไหนจับอาวุธเราต้องทำลายมือที่จับอาวุธก่อนเพราะสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือดาบที่อยู่ในมือเขา นะฮะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเล่นส่วนใหญ่แล้วจะเล่นตีหัวตีตัวมันผิดพลาดถ้าตีแล้วคนติดยาบ้าตีแล้วเขาไม่รู้สึกเจ็บมีดยังอยู่ในมือ เขาสามารถฟันเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำลายอาวุธที่มันจับศูนย์กลางเราตัวนี้คือปกป้องเราแล้วตีได้เร็วที่สุดเวลาเขาฟันมาปุ๊บแม้ตีตรงแขนเขามือไหนที่จับอาวุธนะฮะนิ้วก็ได้ให้เขาเจ็บอย่าไปยุ่งกับดาบ นะฮะ ตัว ไม่ควรอยู่เฉยๆเขาฟันมาปุ๊บเราก็จะหลบนิดนึงเราตีเข้ามือ มีดเขาเจ็บแล้วยังไม่พอพอตีเสร็จปั๊บฮะ แน่นอนเขาเจ็บเขาจะมีการถอยนิดนึงไม่มีใครทนได้พอถอยนิดนึงปั๊บเราฟาดเลยใช่ไหมฮะอันแรกเลยพอตีเสร็จปั๊บก็ถอยปั๊บเราฟาดมีดฟาดลงไปในมือที่เป็นข้อมือเขา นะฮะอันนี้ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าอาวุธตีเข้าไปแล้วผมไม่เชื่อว่าเขาจะยังอยู่ได้ อาวุธเขาต้องหลุดจากมือจำไว้ถ้าเขาแทงมาในกรณีเขาแทงมาเหมือนกันครับเอาหลบเราตีที่ข้อมือไม่ว่าโดยทั่วไปแล้ว เขาจะตีจากบนจากล่างจะแทงน้อยคนที่ติดยาบ้าแล้วเขาจะฟาดมาอย่างนี้อันนั้นหมายถึงว่าคนที่เป็นมวยต่อให้เขาเป็นมวยเขาติดยาบ้าแล้วเขาก็เล่นอย่างนี้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราจะตีตรงนี้ พอตีตรงนี้เสร็จปั๊บฟาดต่อนะแน่นอนตีปั๊บเขาเจ็บเราก็จะฟาดต่อสั้นๆรับรองครับหลุดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ควรเข้าไปจับอาวุธ เพราะ คนติดยาบ้าเนี่ยมันบ้ากำลังมันยิ่งกว่าช้างตกมันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเข้าไปจับอาวุธอันตรายมากเขาจะมีแรงที่มันไม่เหมือนคน ช่วงเวลานั้นมันแทบจะกลายเป็นแอคแมนได้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งกับมันเพราะฉะนั้นเราจะก็ตีด้วยวงนอกเพื่อให้อาวุธมันหลุด แล้วเราก็ทำลายขามันนี่คือความปลอดภัยที่สุด อย่าใช้มือเปล่ารับนะครับทุกอย่างเราต้องหาอาวุธอาวุธอาจจะเป็นเตาหลิว อัตหลิว ไม้กวาดไม้แข็ง ท่อนเหล็กท่อนไม้อะไรก็ตามรอบตัวเราที่หาได้ที่มันเป็นท่อนนั่นคือปลอดภัยที่สุดเวลาฟันมาไม่ควรไปปะทะกับอาวุธนะครับจำไว้อย่างเดียวนิ้วข้อ ข้อ ตัวหลบ นะฮะ โดยเฉพาะมีท่าหนึ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือในกรณีถ้าเกิดเขาง้างขึ้นมาเราเข้าชาร์จเลยเขาง้างขึ้นมาปุ๊บเราเข้าตีเลย มีดยังไม่ถึงตัวเราฟาดไปเลยนะฟาดเข้าแขนอันนี้ดีที่สุดถ้าในกรณีเราใจถึงนะครับแต่บางคนมันใจไม่ถึงเขาลงมาแล้วเราค่อยกันแต่ถ้าใจถึงเขาง้างเมื่อไหร่ปุ๊บก็เข้าเลยครับตั้งที่มือเลยอันนี้มาตรฐานที่สุดไม่ให้เขามีโอกาสในการฟันเลยครับโอเค